สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอเจอกันนะคะกับเพจหรือว่าช่องของ Sofastudio Online ค่ะ วันนี้ค่ะมีหลายคนถามค่ะว่าร้านนี้มีหลายเพจใช่ไหม ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Sofa Studio Sofa Collection แล้วก็ Minimal Muji Club เว็บไซต์เราก็มีนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ Sofastudio.online ค่ะ วันนี้ค่ะ พี่อุ้มจะมาแนะนำโซฟาของทางร้านเรานะ ว่ามีกี่แบบมีแบบไหนบ้าง เลือกผ้าเลือกสีได้ไหมขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วฟังก์ชันต่างๆเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพี่อุ้มจะมาแนะนำวันนี้ทีละตัวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องเขาชื่อว่าน้องนามิ จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของทางร้านนะคะ นอกจากเขาจะแบบมินิมอลมินิใจพนักพิงน้องเขาก็จะปรับแยกได้นะคะพูดนะนั่งกันสองคนคนนี้อยากนั่ง คนนี้อยากนอนก็ทำได้นะคะ และน้องเขามีฟังก์ชันคือสามารถกางนอนได้ด้วยนะคะนี่ บางคนนะคะอยากจะนั่งอยากจะนอนสมมุติอ่ะแฟนอยากจะนั่งดูแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็แบบว่าอันนี้คือเป็นอะไรที่ขายดีมากๆที่สุดของทางร้านนะคะ ส่วนไซส์ค่ะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะคะ กางนอนจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน ใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทไปที่แอดมินได้เลยนะคะ แอดมินเขาจะให้โปรพิเศษสำหรับเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ สนใจอะไรยังไงนะคะ ทักไปที่ inbox ด่วนๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะคะ ส่วนบางคนบอกว่าพี่อุ้ม อยากได้ประมาณนี้แต่พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะปรับขนาดแขนให้เล็กลง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ โซฟาเบดแบบมีลิ้นชักกลางนอนเนี่ย มันจะปรับขนาดแบบเป๊ะๆไม่ได้ อย่างเช่นแบบสมมุติอันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เขาจะมีไซส์ตามเนี้ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลิ้นชักกลางนอนนะคะ เขาก็จะเป็นไซส์มานะคะ จากโรงงานแบบสมมติไซส์ร้อยไซส์หนึ่งร้อยสามสิบ ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะเป็นกระโดดไปแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เขาชื่อว่าน้องคิ้วค่ะ คิ้วน่ารักน่าใจมินิมอลสุดๆนะคะ ทรงนี้รุ่นนี้ก็ขายดีมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้ก็เป็น sofa bed เหมือนกันค่ะ ใครที่มีพื้นที่นะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซน เอาจริงๆ ถ้ารุ่นนี้นะคะ กับรุ่นน้องนามิเมื่อกี้ คือขนาดภายในเหมือนกันเลยนะคะ ฟังก์ชันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นพนักพิงแบบชิ้นเดียวชิ้นใหญ่เลยนะคะ พนักพิงก็ปรับได้ถึง สาม ระดับเหมือนกันเลยนะคะ มีลิ้นชักปรับนอนได้เหมือนน้องนามิเลยค่ะ นอนสบายมากๆเลย น้องน่ารักมากๆ แล้วผ้าน้องเขานะคะ สามารถเลือกได้นะคะ แต่ที่ตัวโชว์นะคะ จะเป็นผ้าขนแกะ แล้วของเราก็กันน้ำได้ ก็สามารถเลือกได้นะคะ รุ่นนี้ค่ะ ขนาดจะเดียวกันกับน้องนามินะคะ ก็คือถ้าพับแบบนี้ค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะคะ แต่ว่าถ้าปรับนอนแบบ หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบ องศา ตรงนี้นะคะ หัวนอนถึงปลายเท้านะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนค่ะ รุ่นนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ และอยากได้นะ ทักไปถามราคาและโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะบอกเลยนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ รับทั้งส่วนลดและส่งฟรี เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ สนใจทักไปที่แอดมินได้เลยนะคะ และนี่ค่ะ และที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ที่มันคู่กันตัวนี้นะคะ น้องเขาก็จะชื่อว่าน้องแคนดี้เป็นแบบหนึ่งที่นั่งน่ารักมากเลยนะคะ แบบเหมือนรับแขกไปแบบน่ารักน่าใจนะคะ สามารถแบบสั่งไปเป็นเซตก็ได้นะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะจะชื่อว่าน้องฮานะนะคะ น้องเขาเป็นแขนโค้งสไตล์มินิมอลมินิใจเหมือนกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าอันนี้ค่ะทำมาเพื่อตอบโจทย์น่ารักก็ได้แล้วก็นั่งสบายด้วยค่ะ เบาะของน้องเขานะคะ สามารถเสริม pocket spring ได้นะคะ บอกเลยว่านั่งแล้วแบบนุ่มสบายแบบมากๆเลยนะคะ แล้วพนักพิงของน้องเขาค่ะ พิงแบบถึงศีรษะเลยนะคะ แบบนั่งนอนสบายเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะที่แบบว่าสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นั่งแล้วแบบพิงศีรษะได้เลยนะคะ แล้วลิ้นชักอ่าเหมือนกันนะคะ น้องเขาก็มีลิ้นชักกางนอนได้แบบนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ถ้าแบบกางอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะคะ แต่ว่าถ้ากางนอนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เซนค่ะ ก็นอนกันได้เลยนะคะ แต่ถ้านอนข้ามคืนอ่ะไม่แนะนำนะ น่าจะต้องมีแบบ topper เพราะว่าอีตรงเนี้ยค่ะ มันจะดันหลังนะคะ ถ้าแนะนำไปนั่งอ่ะสบาย แต่ถ้านอนอ่ะอาจจะต้องใช้ topper รอง เพราะว่าด้วยรูปทรงสรีระเขาทำมาเพื่อให้นั่งนอนดูทีวีอะไรแบบชั่วคราวได้ แต่ว่าถ้านอนแบบข้ามคืนควรมี topper วางสำหรับรุ่นนี้นะคะ อันนี้น่ารักมากๆ และรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีของทางร้าน ชื่อว่าน้องสลีปค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีความหน้ากว้างนะคะ จากซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนนะคะ ตรงแขนนะคะ น้องเขาก็สามารถเหมือนเก็บใส่แบบว่าของกระจุกกระจิกรีโมงรีโมทกุญแจบ้านอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ แขนก็จะมีเป็นที่วางแก้วน้ำเลทอย่างดีนะคะ ไม่ใช้พลาสติก และน้องเขามีฟังก์ชันเป็น sofa bed เหมือนกันจ้า นี่ มีลิ้นชักปรับนอนได้เหมือนกันนะคะ อยากดูทีวงทีวีเอาขายกมาอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ พนักพิงสูงค่ะ สามารถแบบ support ทั้งคอและศีรษะได้เลยนะคะ และรุ่นนี้ค่ะ สามารถปรับนอนได้เลยนะบอกเลยนะว่าดีที่สุดของทางร้าน นอกจากเขาจะมีความนุ่มด้วยฟองน้ำของเราแล้วนะคะเขาก็จะมีใยฟูนะคะ ที่แบบว่าเสริมเข้าไปนอนหลับสบายดูดวิญญาณสุดๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะถ้าใครอยากได้ก็สามารถทักไปถามแอดมินได้เลยนะคะราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะใครที่ดูคลิปนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศเฉพาะที่ดูคลิปนี้เท่านั้นตัวถัดไปนะคะจะชื่อว่าน้องมูจิค่ะตัว sofa bed ที่ special สุดๆน้องเขาจะเป็นตัว L ก็ได้หรือว่าตัว I ก็ได้นะคะสามารถเลือกได้ซ้ายขวาเลยนะคะวันนี้นั่งแบบ L ซ้ายก็สามารถปรับแบบนี้ได้ค่ะดูทีวีหรือว่าวันนี้เดินเข้ามาตรงนี้ขวางหน่อยอะเก็บเก็บเก็บก็สามารถแบบเปิดได้หนึ่งข้างนะคะไม่ต้องแบบว่ายกอะไรแบบทีเดียวทั้งแผงนะคะอันนี้สบายมากเลยนะคะน้องเขานะคะความหน้ากว้างของเขานะคะจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดเซนจากซ้ายไปขวาภายในที่นั่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเซนนะคะและพนักพิงของน้องเขาก็สามารถปรับได้ถึงสามระดับเช่นเดียวกันนะคะและรุ่นนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้แบบงานสไตล์แบบมูจิเป็นแบบเหมือนฐานไม้แบบนี้นะคะทางร้านของเราก็มีนะคะรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นน้องโฮมมี่ค่ะน้องโฮมมี่นะคะทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้แบบสไตล์มูจิมูใจมินิมอลด้วยแต่ว่านั่งสบายด้วยเอาจริงๆนะคะพี่อุ้มก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าสามารถทำได้นะคะเป็นพนักพิงแบบตรงๆแต่ว่าพนักพิงมันก็จะเตี้ยหน่อยความที่แบบนั่งและ support คอ support ศีรษะเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าแต่ถ้ารุ่นนี้นะคะใครที่สั่งไปนะบอกเลยนะคะว่าสบายนั่งและทิ้งตัวได้เลยนะคะใครที่มาลองรุ่นน้องโฮมมี่ของเรารุ่นนี้นะคะแน่นอนลองปุ๊บสั่งปั๊บทุกรายนะคะรุ่นนี้นะคะใครที่สนใจตอนนี้นะคะเหมาะสำหรับใช้ในห้องนอนใช้ในคอนโดที่แบบว่ามีพื้นที่จำกัดนะคะนั่งได้สองที่นั่งรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบเซนค่ะสามารถทำเป็นสามที่นั่งก็ได้นะคะจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเซนนะคะทำเป็นตัว L ก็ได้นะคะสั่งได้หมดปรับไซส์ตามที่คุณลูกค้าต้องการได้นะคะรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าน่ารักมากๆและตอนนี้นะคะโปรโมชั่นนะเขาแถมหมอนให้ด้วยสองใบแล้วผ้าของเราเนี่ยถ้าผ้าตัวอย่างรุ่นนี้นะผ้าน้องเขาจะกันน้ำกันฝุ่นกันแมวข่วนได้ด้วยนะคะของเราเนี่ยสามารถเลือกผ้าเลือกสีแล้วพื้นฐานผ้าของเรานะคะจะเป็นผ้ากันน้ำหมดถ้าใครที่อยากได้นะเอามาวางแล้วก็มีแบบโต๊ะข้างน่ารักน่าใจแบบนี้แค่นี้ก็แบบมินิมอลมินิใจแล้วนะคะอ่ะใครที่อยากได้แบบงานฐานไม้บอกเลยค่ะว่าตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังใครที่อยากได้นะคะตอนนี้นะเฉพาะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะและที่สำคัญค่ะทักไปหาแอดมินเขาจะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะส่วนรุ่นนี้นะคะชื่อว่าน้องโคซี่ค่ะใครที่แบบว่าอยากได้โซฟานอนราบกับพื้นบอกเลยนะคะว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะพี่อุ้มทำแก้ปมทุกปมที่เคยไปนอนบ้านเพื่อนมาหมดรุ่นนี้ค่ะน้องเขามีความลึกถึงร้อยเซนเลยนะคะนั่งแบบบอกเลยนะคะว่าสบายมากๆค่ะฟินฟินดูทีวีเพลินๆได้เลยนะคะฟองน้ำหนาถึงแปดนิ้วนะคะรุ่นนี้เคยไปนอนบ้านเพื่อนมาตัวพี่อุ้มเนี่ยสูงแค่ร้อย อยห้าสิบ เซนเคยไปนอนแบบประมาณทรงเนี้ยกับบ้านเพื่อนอะแล้วนอนอย่างเงี้ยค่ะ นอนไม่ได้ เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่าขามันเลย คือเขาทำแบบความลึกแค่ให้นั่งอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าบางรุ่นทำให้นอนแบบเนี้ยไม่ได้ค่ะ แต่เราทำแล้วต้องนอนได้ ขาไม่เลย คือถ้ารุ่นนี้นะแบบนอนราบกับพื้นนะคะ อย่าถามทางร้านค่ะว่าจากตรงนี้ไปถึงปลายเท้าเท่าไหร่ แต่ให้ถามทางร้านว่าคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นอนได้ไหม ถ้านอนได้ให้ลองนอนให้ดูค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้จำเป็นจะต้องนอนได้ เพราะว่าเราเหมือนแบบเคยไปนอนบ้านเพื่อนแล้วมันนอนไม่ได้ สุดท้ายต้องพับเก็บแล้วก็นอนกับพื้นค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะคะ ในเมื่อโซฟาเบดจำเป็นต้องนอนได้ และที่สำคัญนะคะ เราจะไม่ใช่ทำแค่แผ่นไม้แล้วก็วางด้วยฟองน้ำ แต่เราทำเป็น pocket spring นะคะ เพื่อให้ตรงนี้ก็นุ่มนะคะ และตรงนี้ก็นุ่ม นุ่มเสมอกัน เหมือนนอนบนที่นอนผืนเดียวกัน ไม่ใช่ว่านอนตรงนี้โอ้แข็งเป๊กเหมือนนอนกับไม้ แล้วก็ตรงนี้นุ่มแบบนุ่มไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ อ่ะไซส์เนี้ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะคะ แต่คิดว่าเป็นคอนโดไม่เหมาะนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าเหมือนบ้านที่แบบมีพื้นที่จำกัดหรือห้องนอนอันเนี้ยน่ารัก เพราะว่าถ้าคอนโดเนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่ที่ร้อยเซนต้องลองเช็คดูนะคะ ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นแถมหมอนถึงสี่ใบเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ จะทำเป็นตัว L ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ตรงที่นอนค่ะ เราจะมีไซส์ สามจุดห้า ฟุต ไซส์ ห้า ฟุต แล้วก็ไซส์ หก ฟุตค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นรุ่นขายดีสุดๆของทางร้านแบบ best seller เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะชื่อว่าน้องมูจิไซส์ L หน้ากว้างนะคะจากซ้ายไปขวาจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เซนนะคะ และน้องเขาพนักพิงปรับได้ถึง สาม ระดับ เก้าสิบ องศา สี่สิบห้า องศา และ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ตรงลิ้นชักก็สามารถกางนอนได้นะคะ สบายมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ สามารถเก็บของเก็บผ้าห่มเก็บอะไรใดๆตรงนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากสำหรับใครที่อยากได้โซฟารุ่นมูจินะคะอ่ะและที่สำคัญคือตัวเบสนะคะ สามารถเลือกฝั่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ อย่างที่บอกค่ะผ้านะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้ากันน้ำหรือว่าผ้ากำมะหยี่นะคะ เป็นผ้ากันแมวข่วนเลือกได้หมดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ใครที่เห็นเฉพาะคลิปนี้นะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศไปเลยค่ะ ถามราคาทักแชทที่แอดมินได้เลยนะคะ